พชเที่ยวพอดีสัปดาห์นี้พิเศษสุดๆกับพิธีกรอ่อเจ้าหน้ามนคนสวย
ข้าพเจ้าได้ทำการยึดทริปการท่องเที่ยวในบ้านศาลาดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
จะพาคุณไปเยือนชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัดวิถีที่มีดีทั้งนาบัวทัวตลาด
เชียร์ชนเขาตังค่ะคำเดียวหมดเลยไหมล่ะ อืมอร่อยแล้วก็กรอบมากเลย
ชิมผลไม้ประหลาดน้ำฟักข้าว
ป้าป้าลองหนูทำไมอ่ะ
ขมนิดนึงขมนิดไม่มากนะลูก
ไม่นิดเลยนะป้า ไม่ขม
ตบท้ายด้วยการก้าวขึ้นรถอีแตนครั้งแรกในชีวิต ติดตามเรื่องราวความสามัคคีในวิถีชุมชนบ้านศาลาดินได้อีกครั้งในรายการพชเที่ยวพอดีวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทาง Bright TV ช่อง ยี่สิบ